สวัสดีทุกคนมาดู Giorno สีใหม่กันทุกคน Giorno หนึ่งสองห้า สองพันยี่สิบห้า นะคะ จะเป็นสีนะ สีน้ำเงิน เคยเห็น edition ที่เป็นดิสนีย์ไหมนะ ที่เป็นดิสนีย์ก็ไม่มีรูปดิสนีย์นะ ก็เดิมๆค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมาย แค่ไม่มีสติกเกอร์ edition ที่เป็นอีดี้นะ ดิสนีย์ ดิสนีย์นะนะ ก็เหมือนเดิมค่ะ มีที่จับที่แขวนของนะคะ ที่หมุนได้ อ่ะ เก็บพับเก็บเรียบร้อยนะคะ รีโมทอัจฉริยะ ล้อแม็ก ที่จับก็ยังคงเป็นนะคะ สีเทาเหมือนเดิมนะคะ ส่วนใต้เบาะก็สามารถที่จะนะคะใส่หมวกกันน็อกนะคะ ครึ่งใบได้นะ เต็มใบแบบครึ่งนะคะ ไม่ใช่เต็มใบแบบหุ้มคางนะ ท่อไอเสียก็ ก็สวยอยู่นะ ก็สวยอยู่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ไฟท้ายก็ยังคงเป็นชุบโครเมียมเหมือนเดิมนะคะ สีใหม่นะคะ สีใหม่ของ Giorno สนใจอยากได้ก็ ปรีชาพานิชร้อยเอ็ด แอดไลน์ไปได้นะคะ ที่ขึ้นให้เนี่ยนะ